นี้มาพร้อมกับทีมวิจัยหลายท่านเลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ ผมขออนุญาต พาทีมขึ้นมา เพื่อให้ท่านประจักษ์ว่าผมซึ่งวัยค่อนข้างจะร่วงมามากแล้วเนี่ยนะฮะไม่ใช่คนทำงานหลักแต่ว่าเป็นพวกหนุ่มๆสาวๆพวกนี้ที่ช่วยในการทำงาน ก่อนอื่นผม <coughs> ต้องขอขอบคุณทีมงาน เล็กๆของผมเนี่ยนะฮะ ที่ถือได้ว่า <coughs> ร่วมหัวจมท้ายกัน ทำงานวิจัยอย่างเข้มข้น มันไม่เพียงเท่านั้นหรอกฮะ <coughs> ผมคิดว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยนอกจาก หมกมุ่นในงานวิจัยแล้วเนี่ยมันต้องมีความรักความสามัคคีความสมานฉันท์เอื้อเฟื้อต่อกัน ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นครอบครัววิจัยมากกว่านะฮะในการของที่จะทำให้สำเร็จได้เนี่ย แน่นอน <coughs> ขอขอบคุณฐานปฏิบัติการภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งท่านหัวหน้าภาควิชาก็มาด้วยวันนี้นะฮะ แล้วก็ผู้แทนของฝ่ายวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยมหิดล <coughs> ที่มีทั้งผู้แทนมีทั้งการให้เงิน สนับสนุนการวิจัยโครงการวิจัยดีเด่น นะฮะแล้ว ก็แน่นอนที่สุดนะฮะสกว.ซึ่งผมต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษ เพราะว่า <coughs> ผมเองเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์อาชีพได้ เรียกว่าเป็นอาชีพได้ก็เพราะสกว.ซึ่งผมถือว่าเป็นองค์กร อาจจะเรียกว่าแห่งเดียวในประเทศไทยก็ได้ที่เข้าใจห่วงโซ่คุณค่าของการวิจัย ตั้งแต่วิจัยพื้นฐานการพัฒนาถึงการนำไปใช้ประโยชน์นะฮะซึ่ง อย่างที่ท่านอาจารย์จรัสได้พูดอะไรว่าโดยมากการวิจัยในประเทศไทยจะเป็นเรื่องของการทำแล้วพรุ่งนี้ขายได้ไหม นะซึ่งผมคิดว่าอันนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นขอขอบคุณสกว.อย่างยิ่ง ในเรื่องของความเข้าใจและการให้โอกาสในการทำงานพื้นฐานนะฮะทีนี้ให้เวลา2 นาทีผมก็คงใช้ไปเยอะแล้วก็มีความกดดันพอสมควรแล้วเรื่องงานวิจัยของผมนะฮะเป็นไง คำถามก็คือว่า พวกเราเป็น นักกายวิภาคเป็น human biologist แล้วมายุ่งอะไรกับเรื่องกุ้งด้วย <laughs> นะฮะคำตอบก็คือว่า เราคงต้องหา niche ในการวิจัยที่ เรามีองค์ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับมนุษย์ที่จะไปใช้ได้การเลี้ยงกุ้งซึ่งเป็นสินค้าส่งออกและเป็นสิ่งที่เราชอบรับประทาน มันก็มีปัญหาอย่างที่ทราบกันนะฮะเรื่องของโรคเรื่องของอาหาร แล้วก็เผอิญเราคิดว่ามันยังมี niche ที่จะทำได้คือเรื่องของฮอร์โมนควบคุม การสืบพันธุ์เพราะว่าเมื่อนำกุ้งมาเลี้ยงหรือปูมาเลี้ยงใน <coughs> มีความหนาแน่นสูงเนี่ยมันมีความเครียดก็เหมือนคนนะฮะถ้าเครียดเราก็ไม่สืบพันธุ์ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีฮอร์โมนความเครียดเกิดขึ้น การควบคุมกระบวนการสืบพันธุ์มันก็มีสองสายสายหนึ่งคือฮอร์โมนที่ห้ามซึ่งมาจากตาและก้านตาเป็นหลักนะผ่านสมองผ่านไปที่ปมประสาทและผ่านไปที่ต่อมเพศ เราสนใจสายที่เป็นสายกระตุ้น สั้นๆก็คือว่าเราพบว่าการกระตุ้นมี3ระดับคือใช้ neurotransmitter สารสื่อประสาท แล้วฮอร์โมนที่เป็น neuromodulator หรือ GnRH แล้วก็ฮอร์โมนขั้นสุดท้ายที่เป็นว่าฮอร์โมนกระตุ้นต่อมเพศ gonadotropin นะฮะแล้วก็พบว่าฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยนะฮะต่างก็มีห่วงโซ่ในการควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ของกุ้งนะฮะ แล้วก็ถ้าเอาไปฉีด ในกุ้งก็จะเห็นว่าหรือปูก็จะเห็นว่าไม่มีการกระตุ้นการสืบพันธุ์จริงเพราะฉะนั้นก็ได้พิสูจน์ในเชิงของการนำไปใช้แต่ก็คงต้องพัฒนาต่อเนื่องขณะนี้เราก็พยายามที่จะเอาฮอร์โมนเข้าในแท่งพลาสติก ชีวภาพที่สามารถสลายตัวได้เพื่อแทนที่จะฉีดทรมานกุ้งหลายๆครั้งก็เอาครั้งเดียวแล้วก็ดูว่ามันจะพัฒนาต่อมเพศแล้วก็ผลิตเซลล์สืบพันธุ์ได้ไหม นะนั่นก็เป็นงานที่ต่อเนื่องอยู่ ผลสัมฤทธิ์ก็คือว่าที่ผมคิดว่าภูมิใจ ก็คือในแง่ของการผลิตนักศึกษานักวิจัยรุ่นใหม่นะอย่างน้อยก็ 13 คนขณะนี้อาจจะเพิ่มอีกสัก5คน แล้วก็บทความตีพิมพ์ก็คงที่ตีพิมพ์ไปแล้วในวารสารวิชาการนานาชาติก็ประมาณ30กว่าเรื่องคงจะเป็น40เรื่องในที่สุดนะที่กำลังต่อเนื่องอยู่ แล้วก็ผมคิดว่าอันนั้นเป็นอานิสงส์แล้วก็เป็นคุณูปการอันสำคัญที่สุดที่สกว.ให้กับพวกเราขอบพระคุณครับ